เรื่องเล่าตำนานครุฑจับนาค โดยมีเรื่องที่เล่าขานกันมาว่าครุฑกับนาคนั้นเป็นพี่น้องกัน โดยเป็นพระโอรสของพญากัสยบแต่ต่างมารดา พญาครุฑนั้นเป็นลูกของนางวินตา ส่วนพญานาคนั้นเป็นลูกของนางกัตถุ ซึ่งทั้งสองนั้นไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ เหตุที่บาดหมางกันจึงกลายเป็นศึกสายเลือด คือนางวินตาแม่พญาครุฑนั้นริษยานางกัตถุแม่ของนาค จึงได้ขอพรต่อพระกัสยบให้ลูกของตนกินพวกนาคลูกนางกัตถุพระกัสยบก็ได้ให้พรตามคำขอทั้งๆที่รู้ว่าลูกของทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นลูกของตน ด้วยเหตุนั้นครุฑจึงกินนาคเป็นอาหาร อาการที่ครุฑกินนาคนั้นไม่ใช่การที่ครุฑจับนาคมาแล้วขย้ำกลืนไปทั้งตัว ความจริงแล้วครุฑเลือกกินเฉพาะมันเหลวเท่านั้น หลักฐานได้เล่าว่าในเรื่องภูริชัตตชาดกมีตอนหนึ่งเสนอว่า เมื่อครุฑพานาคไปถึงต้นงิ้วก็จิกด้วยจะงอยปากฉีกท้องนาคกินมันเหลว
แล้ว